อยู่เฉยไม่เป็นครับ นี่เราก็ปรับที่อีกแล้วนะฮะ อ้าว มาแล้วนะครับ พร้อมทำงาน รถดินเข้ามาแล้ว วันนี้ก็จะมีทั้งการทำทางเข้าไป จะมีทั้งการเกลี่ยดิน จะมีทั้งการล้มกอไผ่ แล้วก็ปรับที่ดิน ตอนนี้งานก็ดำเนินไปเรื่อยๆนะครับ แต่คราวนี้เราขาดคนนะฮะ ก็เลยอาจจะต้องสลับ แล้วผมอาจจะต้องไปขับหกล้อ เอาละ ได้เวลาของผมแล้วนะฮะ เป็นไงครับผมแม่ <laughs> ยกนี้ ขึ้นแล้ว เฮ้ย เอ้ย ได้เว้ย เรียกผมเบียร์หกล้อ นี่